เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Minecraft นะครับ แมปนี้บึ้มแน่นอนนะครับ ถ้าให้พี่วินมา
<laughs> มันก็จริงของมัน อ่า ตอนนี้นะครับทุกคนมันจะเป็น day สิบสองเลยนะครับเฮ้ยเป็นไง เป็นไง ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยปนกันนะนะ
เออ
ก็สุดอะบอกเลย
เอาเรื่อง
ไอ
เออ
ผมไปนอกรอบมานะครับ คือผมไปทำฟาร์มนะครับ แล้วก็ไปตัดไม้มาทำ torch ทำ charcoal นะครับ เพื่อว่าเราจะไปปัก torch รอบๆอ่าหมู่บ้าน villager นะครับ แต่ตอนเนี้ยผมอยากจะขยายพันธุ์นะครับ villager เราต้องมีอ่าไม่ potato ก็แครอทนะครับ วันนี้ผมเลยให้ไอเอฟมาช่วยหาหมู่บ้านอีกหมู่บ้านอื่นนะครับ เพื่อมันจะมีนะ เพราะว่าผมลองไปตีซอมบี้แล้ว แม่งไม่ได้เลยไอเอฟบอกเลย
เออ
เออ นี่นะทุกคนผมก็ขยายอ้าย
เอ๊ะ เออ
ไอ้นี่มันก็ยิงอยู่เออเลยเออตายไปเราต้องให้ได้แค่เอ่อแครอทกับ potato นะครับทุกคนเราถึงจะขยายพันธุ์ villager ได้นะครับ ซึ่งเราจะทำฟาร์มเหล็กนะครับ แล้วก็ทำฟาร์มอ่าไอเลดบ้านนะทุกคนเราจะได้ emerald แบบโคตรเยอะ แล้วก็ได้ไอ้ที่ตายแล้วเกิดใหม่เยอะด้วยอ่าอะไรประมาณนั้นมาดูนะครับว่าเราจะได้ potato หรือเปล่า แล้วก็แครอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหา
โอ้แต่ต้อง
แม่งกลางหน้าผากเลยเออดูนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นหมู่บ้านนะฮะอะไรวะ ไม่เป็นไร
เอาละ <laughs> ล่วงล่วง
ได้ยินเสียงอะไรไหมแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านเดิมนะครับทุกคนไหนนะอ่าเป็นหมู่บ้านเดิมที่เราแบบว่าเจอแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีอ่าสิ่งที่เรียกว่า
ล่วง
potato หรือแครอทนะครับหมู่บ้านนี้เขาไม่มักจะปลูกนะครับเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านแบบเล็กๆอ่ะ
อ้าวมึงอยู่ไหนแบ็ค
คือหลุมอะไรวะนะ
ฮะ
คือหลุมอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยหลุมโอ้โหมันหลุมอุกกาบาตเลยอ่ะพูดเหล็กเยอะมากตรงนี้เหล็กเยอะมากโอ้มันมีเหล็กเยอะมากอะตรงนี้ทุกคนแต่ว่าเออเราจะมาหาเหล็กใช่ไหมก็อุ้ยอันนี้นี่หว่าที่มันเป็นแร่สีม่วงๆอ่ะไอเอ้ยสองอันเลย
เลยมาแล้ว เออ อะไรวะแร่อะไร
ไอแร่ไอแร่สีม่วงๆอะที่มันแบบว่าเหยียบแล้วมันมีเสียงอ่ะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอไม่เคยเห็น
มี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 นี่นะครับทุกคนโอ้โหเหล็กเยอะเอ่อตอนนี้เราขาดแคลนเหล็กใช่ไหมเราก็ต้องไปอะเนาะนี่นะครับทุกคนที่บอกว่าแร่สีม่วงๆนะครับทุกคนเนี่ยมันชื่อว่าแร่นี่แหละพิษมารีนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมมันน่าจะไม่ได้เอากลับบ้านหรอกนี่นะครับทุกคนเนี่ยฮะนี่จะเป็นแร่อย่างนี้นะครับนี่แร่ยังสวยนะครับแต่ว่าก็แค่นั้นแหละครับไม่เอาหรอก
ที่มาเรียนมานั้นหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พิษมารีนมันคืออาอามิน
คือการเดียนการเดียน
<laughs> อามิอามิไม่ใช่อันนั้นแหละนั่นแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเพราะนะครับตรงนี้ผมจะขี้เกียจขุดละอ่าเราได้มาสี่สิบสองอันนะครับก็คือเป้าหมายหลักของเราเราไม่ได้มาหาเหล็กไว้ทุกคนเราจะมาหาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าบ้านมูวิลเลเจอร์นะครับตอนนี้นะครับทุกคนเราเดินมาโคตรนานแม่งไม่เจออะไรเลยอะทุกคน ไม่นึกเหมือนกันนะว่าการหาแครอทกับ potato เนี่ยมันจะยากอะไรขนาดนี้
ก็อยู่บนเกาะปะเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเดินทางไปอีกนะครับทุกคนบอกเลยว่าอีกยาวนานแน่นอน เฮ้ย
เฮ้ยเราหลุมนี้ไง
ยาวนานกับผีดิโอ้โหเจอแล้ว
อยู่เห็นหลังคาแวบๆเฮ้ยเรามาถูกทางว่ะ
เฮ้ย เรามาถูกว่าทุกคน้
โอ ว้าวมันจะมีหรือเปล่า
กดกอด
<laughs> มันจะมีหรือเปล่า
อุ้ยมีดิโอ้โหวันยังใหญ่นู่นน่ะเจอแปลงผักแล้วน่ะ
ดูว่าหลังนี้เขาเท่อะ
ฮะ
เนี่ย <laughs>
<laughs>
อยู่เหนือกฎฟิสิกส์
บ้านลอยฟ้าเคยเห็นว่าเอออ่าเราจะต้อง
เออ เอออยากได้
save พิกัดไว้นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวอ่า save save พิกัดไว้โอเค
แมวขาว แมวขาวไปไหน
สิ่งที่เราต้องการก็คือข้างบนนี่นะครับทุกคนโอ้โหหมู่บ้านใหญ่มาก นี่ potato
ไอ้นี่พ่อค้าพ่อค้า
เอ่ออันนี้แครอทแครอทแครอท
อ่าได้แล้ว
หลอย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  <laughs> ฮ่าฮ่าเขาไม่ว่าหรอก
เอาตะกร้าไปด้วยตะกร้า <laughs> เอาไว้หมด
เออ โอเคทุกคนอ่าจะอยู่มีมีฝั่งนู้นดิมีฝั่งนู้นดิเป้าหมายเราก็แบบว่าก็สำเร็จอยู่นะตอนนี้ก็คือแบบว่าเราเจอหมู่บ้านที่ใหญ่มากนะครับทุกคนอ๋อเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราก็น่าจะอาจจะมาหมู่บ้านนี้นะหรือไม่ก็ไม่มาเพราะว่าเราอาจจะไปขยายที่หมู่บ้านนั้นเออ
บ้านนั้นใกล้กว่า
อ๋อตอนนี้นะครับทุกคนเราต้องหาเอฟเข้าบ้านหาชั้นสมุดแล้วก็ขุดมาเลย
โอเค
เฮ้ยเตาเหรอเตานี่ขอละกัน <laughs> โจรโจรโจร
<laughs>
โจรโจรเฮ้ยวันนี้จะเป็นโจรแบบเต็มรูปแบบ
โจรนี่หว่า มีแต่ขนมปังกับแอปเปิลเลย
เฮ้ยอยากได้เชือกอยู่พอดีเลย อยากได้เชือกอยู่พอดีเลยเอ้ยเอ้
นี่แมวอ่ะ
ย พ่อค้าเหรอ พ่อค้าเหรอ พ่อค้าเหรอเฮ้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 อ
ไอเลว
นี่นะครับทุกคนเราได้เชือกไปแล้วสองอันละโฮ ไม่เห็นบ้านที่เป็นไอ้ไอ้นี้เลยอ่ะ
อ๋อนี่มันอะไร มีหนังสือเลยอ่ะ
เออไม่มีไม่มีบ้านที่เป็นสมุดเลยอ่ะไอ้บ้านลอยฟ้าไหม <laughs> โอเค เราน่าจะไม่มีอะไรกับหมู่บ้านนี้แล้วนะครับทุกคนก็คือเรามาเอาแครอทนะครับแล้วก็ potato นะครับทุกคนเพื่อที่เราจะเอาไปปลูกพอเราไปปลูกแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะมาขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี นะทุกคนเราจะอ่าหาเตียงหาอะไรนะครับแล้วก็เอาท็อตไปปักนะครับที่ผมไปหาโคมาก็คือนั่นแหละจะเอาไปปักรอบๆหมู่บ้านนะครับไปกับบ้าน
เออเอมเมอรัล เดี๋ยวขโมยถังน้ำก่อน
วิถีโจร
ถังน้ำ
<laughs> วิถีแห่งโจร เฮ้ยบักทิกเกอร์นี่ไงบักนี่
เฮ้ยนี่นี่บักทิกเกอร์ใช่เลย
บักทิกเกอร์เลยบักทิกเกอร์
เฮ้ยอยากได้ว่ะมีปลาไหมเนี่ย
ทิกเกอร์มีแต่ปลาเผาแล้ววะ
เฮ้ย
ช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาใหม่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะนอนคืนนี้นะครับแล้วเราก็จะกลับบ้านนะครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเราหลงทางเราหลงทางเป็นที่เรียบร้อย
มัน ได้ ชาม เดี๋ยวขอกินก่อน
<laughs> เฮ้ยเจอหลุมแล้วเจอหลุมแล้วโอเคเอฟอยู่ไหนไม่รู้ช่างมัน ช่างมัน
อยู่หมู่บ้านหมู่บ้านใหม่
กับ เราจะกลับบ้านของเราเราไม่สนใจมันหรอกตอนนี้นะครับมันอยู่หมู่บ้านใหม่นะครับทุกคนซึ่งมันไปทางไหนไม่รู้แล้วมันเจอซึ่งเราก็อ่าไม่จำเป็นละหมู่บ้านนะครับทุกคนว้ายจะหนีไปไหนแล้ววัวโอ้ เออ
ฮัลโหล
ว้าวผมเจอหมู่บ้านเก่าแล้วทุกคนโอเคถ้าเราเจอหมู่บ้านเก่าอย่างนี้นะครับแสดงว่าอ่าบ้านเราอยู่ทางขวานี่หลังเขานี่ไปโอเค ไม่รู้นะครับทุกคนแม่งมันกระตุกหรือเปล่านะครับในคลิปนะแต่ว่าตอนที่ผมเล่นนี่คือกระตุกมากเลยไม่เป็นอะไรนะครับเราเจอบ้านเราแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับอ่าบักเอฟนะครับมันไปข้างนอกนะครับมันไปรับแฟนมานะครับแล้วมันก็ไปหาอะไรกินนะครับทุกคนผมก็เลยโอเคอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้ผมพามันมาไม่ได้พามันมาอะไรหรอกให้มันช่วยหาไอ้พวกนี้แหละสองอันนี้แหละทุกคนอืมแค่นั้นแหละแต่ว่ามันหาเสร็จแล้วใช่ไหมก็หมดประโยชน์เตะแม่งออกไปเลย <laughs> โอเคทุกคนซึ่งเราก็ได้มาแล้วนะครับ potato นะครับเดี๋ยวเราเอาของทั้งหมดไปเก็บก่อนนะครับแล้วก็อ่าเราก็จะเผานะครับเรามีกระดูกอยู่สิบสี่อันนะอันนี้ผมก็ไปล่า skeleton มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขุดนะครับปะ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  โอเคเราก็จะปลูกนะครับนี่แครอทนะครับทุกคนแครอทแล้วก็ potato นะครับทุกคนอ่านี่อ่าที่ผมจะทำนะครับก็คือแครอทนะผมจะทำแครอทดีกว่า โอเคเดี๋ยวแครอทไว้มือนี้นะครับทุกคนนี่ ปึ๊บตีแล้วก็นี้อ่าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเราก็จะได้แครอทมาแล้วทุกคนนี่เป็นไงพอเราได้แครอทมานะครับเราจะเอาแครอทเนี่ยโยนใส่ตัว เอ็น พี ซี นะครับอ่าแล้วก็ เอ็น พี ซี ก็จะแบบว่าเออแบบเออแล้ว เอ็น พี ซี ก็จะแบบว่าออกลูกอ่ะอะไรประมาณนั้นโอเคทุกคนเราได้มาอีกสี่สิบสี่อันนะครับทุกคนเนาะอีกสี่สิบสี่อันเราก็จะเอาใส่แบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าอ่าผมจะขยายมาให้มันให้ให้มันได้เยอะๆเลยนะครับทุกคนอ้าวหมดแล้วนะครับทุกคนหมดแล้วนะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนเนาะสำหรับแครอทกับ potato นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปนอนกันนะครับแล้วก็แล้วก็อ่าพรุ่งนี้นะครับผมจะทำท็อตเยอะๆนะครับแล้วก็ไปปักรอบๆหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทำเตียงอ่าทำเตียงอ่าเราท็อตนะครับทุกคนเรามีนี้นี้ผมว่าอุ้ยเยอะแล้วนะนะ หกสิบอันโอเคเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มอีกนะครับมันไม่พอหรอกเชื่อผมดิไม่ไม่พอหรอกนี่ก็ต้องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเตียงอันนี้ก็ทุบไปเลยนะครับเดี๋ยวบอกเอฟมันคงจะแบบว่าอีกหลาย อี พี มันคงจะมานะครับ ทำไมนอนไม่ได้อ่ะ ยังไม่มืดเลย เฮ้ยนอนจะนอนผมว่ามันน่าจะมีแบบว่าตัวอะไรอยู่ข้างๆบ้านผมแน่ๆมันก็เลยนอนไม่ได้ อ่า เฮ้ยหมา มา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  มากระดูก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 ลูก โอ้ยได้หมามาเลี้ยงแล้วหนึ่งตัว กัดมันลูกไม่จะทำพ่อนี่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 หมากัดมัน กัดมัน กัดมันเอาไปกัดมันแล้วเออกัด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 เออนั่นแหละวิ่ง <laughs> วิ่งหนีน้องวิ่งหนี ซึ่งกระดูกนะครับมันไม่ถูกกับหมานะครับเพราะว่าหมาจ้องแต่จะกินแก่กระดูกนะครับดูดิ <laughs> เตียนเตียนอ่าไงลูกโอ้โหเฮ้ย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  เอ้ยมาดิคืนนี้แม่งไม่ได้นอนผมบอกเลยไม่ได้นอนมันนอนไม่ได้อะทุกคนมันเป็นอะไรอะ มันเป็นอะไร ย้อมสีเตียงเหรอต้องแบบน้องครับย้อมสีเตียงหน่อยครับน้องอะไรเงี้ยใช่ไหม <laughs> มันนอนไม่ได้ โอ้ my god มันนอนไม่ได้ ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้เรานอนอ่ะทุกคนอันนี้ผมงงจริงๆนะครับหรือว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างเหรอใต้พื้นใต้ล่างเรามันมี monster เหรออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน นอนข้างนอกบ้านโอเค นอนนอกบ้านสรุปผมก็นอนนอกบ้านนะครับทุกคนสุดยอดก่อนอื่นนะครับเราต้องทำเตียงนะครับมาเยอะๆเดี๋ยวเราค่อยให้เขาเอาลูกที่หลังนะเราจะเตียงอะไรไปไว้ก่อนเพราะว่าเออเราจะปลูกอันนี้ให้ได้เยอะๆนะครับแล้วเราก็ไปที่เดียวอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับเรามาถึงแล้วนะครับทุกคนที่นี่นะครับเนาะเราเราก็อ่าวางเตียงได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะปักท็อตนะครับให้มันได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะไม่ให้ซอมบี้มาที่นี่นะครับเอ้ยมีน้องด้วยโย เฮ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะปักท็อตรอบๆเลยนะครับถ้ามันโดนซอมบี้กัดนะครับก็จะมันจะเป็น villager ซอมบี้นะครับเนาะซึ่ง villager กับซอมบี้มันไม่ถูกกันเยอะละท็อตเราจะหมดแล้วครับผมบอกเลย <laughs> ผมปักแบบว่าแบบโคตรทีอ่ะไม่อยากให้มันเกิดจริงๆอ่ะซอมบี้ที่นี่อ่ะโอเคท็อตเราหมดแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมปักเยอะกว่าบ้านตัวเองอีกตอนเนี้ยโอ้โหเยอะจริงต่อไปนะครับเดี๋ยวอ่าอาจเขาอาจจะมานอนที่นี่หรือไม่ก็นอนที่อื่นนะครับเนาะก็นั่นแหละเราจะเอาเตียงมาไว้เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้น้องเกิดเยอะๆนะครับทุกคนอ่าแล้วเราก็จะทำฟาร์มเหล็กนะครับแล้วก็ทำฟาร์ม emerald นะครับงงก็ดีฟาร์ม emerald คืออะไรงงก็ดีไม่มีใครทำมาดีเห็นไหมดูดูฝรั่งมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมพาทำนะครับก็คือมันจะปีตัวอ่าโจรนะครับที่มันมา raid บ้านนั่นแหละเออเราจะปั๊มจากพวกโจรพวกนั้นนะครับอืมนั่นแหละเดี๋ยว อี พี หน้าๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำเนาะ อี พี นี้เราก็ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวได้ เอ พี ซี มาเยอะๆนะครับทุกคนเราทำฟาร์มเหล็กแน่นอนนะครับแล้วก็ฟาร์ม emerald นี่น้องนะครับน้องก่อนอื่นเลยเราต้องมี potato หรือว่าแครอทเยอะๆนะครับถึงเราจะขยายพันธุ์ได้ผมอาจจะมีนอกรอบด้วยนะครับทุกคนเนาะนอกรอบอาจจะไม่ได้มาถ่ายนะอาจจะแบบนอกรอบแบบว่า day แบบโอ้ยวันนี้สิบห้าใช่ไหมเห็นนะวันนี้สิบห้าต่อไปแบบเด้งไปยี่สิบไม่ต้องตกใจนะทุกคนผมไปนอกรอบมาอ่ามันก็ต้องมีเล่นนอกรอบกันบ้างนะทุกคนแต่นอกรอบนั้นน่ะอาจจะแบบแค่ตัดไม้ทั้งวันหรือไม่ก็ทำฟาร์มทั้งวันเออแค่นั้นแหละมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็นั่นแหละมันน่าเบื่อน่าเบื่อผมก็เลยแบบอ่าเล่นนอกรอบดีกว่าพวกน่าเบื่อน่าเบื่อเนาะโอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเราได้ potato กับแครอทมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี กันนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าจะเอาให้ล้นเมืองเลยทุกคน <laughs> เอ็น พี ซี อ่ะผมบอกเลยว่ามันจำเป็นมากนะกับการเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดแบบแบบขี้เกียจอ่ะแบบคนขี้เกียจอ่ะ ขี้เกียจหาเหล็กบ้างขี้เกียจหาโน่นหานี่บ้างผมบอกเลยนะครับว่าฟาร์มเหล็กอย่างต่ำนะครับสิบฟาร์มนะครับอย่างต่ำเนาะสิบฟาร์มผมบอกเลยว่าผมจะเอาเหล็กแบบเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวให้ปาเอฟมาช่วยเลยนะให้ใช้แรงงานมาแหละเนาะมันมันน่าจะรู้แหละตั้งแต่ตอนตัดคลิปนี้แต่ว่าอ่าฟาร์มเหล็กนะครับผมอาจจะเอาไว้แถวๆตรงฝั่งนู้นนะครับอืมประมาณสักสิบฟาร์มนะครับอ่าเข่าตรงนี้ใช่ไหมครับ ใครจะไปถางแล้วโอ้โหบ้าปะเนี่ยแม่งโคตรใหญ่ผมไม่ถางแล้วนะแบบถางปุ๊บทำให้ที่นี่เรียบไม่ทำไม่ทำไม่ทำมันโอ้โหไม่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  no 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 เห็นเราจะทำแถวนี้นะครับทุกคนเราอาจจะแบบว่าเอาดินมาปูหรือไม่ก็ไม่ต้องปูอะไรหรอกก็คือแบบว่างอกมางอกมางอกมาก็ได้นะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับทุกคนถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรในแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อหรือว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปหรืออะไรก็สอนก็พิมพ์มาได้นะครับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อแล้วทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ